เอาครับ มื้อนี้มาส่งรถครับ คือเก่าครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้ก็มาครับ
สวัสดีครับบ่าวยงเอ้ย
มาครับพี่เซลโนกครับกับ
เสี่ยวหวัน
<laughs> พี่อายไส้นะครับ เป็นขั้นที่สองเพิ่นนะครับ
เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
นี่ขั้นแรกเพิ่น
บ่เป็นขั้นที่สิบแล้วบ่เดือนนี้
จังหวะครับโอ้แมน
เขาเมียนน่ะเนาะ
เขาระบบเขาเลยเด้อ
เอาระบบเลย
เฮ้อ โอ้โห
ผมยังก็
นี่เป็นขั้นไม้นะครับมาส่งมื้อนี้นะครับ
ล็อกเบรกมีหน้าที่แนวไหนอ่ะคุณพอลอง
ช่วงนี้ก็เป็นแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้น
ปล่อยออกครับ
มื้อนี้มาโซน ไอ้ตำบลหนองขอน
ล็อกขาเบรกเข้าไป
อยู่ใกล้ๆอำเภอเมืองครับมื้อนี้บ่ได้ไปไกลครับ เซลล์เพิ่นกำลังแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ
ลงหาลองมือขวาเหยียบเบรกลงไปแล้วพอเราเอาเอานิ้วตัวนี้ไปค้างไว้แล้วก็ปล่อยเบรกออกปล่อยขาเบรก
น้ำพริกยังไง
โมเมนต์เอานิ้วค้างไว้ปล่อยขาเบรกออก
มันน้ำพริกแนวอะไร
อ่า จำล็อกขาเบรกไว้ซื้อกรณีอย่างกรณีจอดอยู่
แล้วก็หนังปลา เอาซ้ำก่อนเดี๋ยวถ้า มีเฮ็ดผมก็สั่งหลายหนา
ขายยังไงวะเนี่ย
ขายเป็นซองซองละสี่สิบบาท
เอาไม่เด้อร้อยหนึ่งสามซองเลยบ่
อันนี้เซลล์รถขุดนะครับ
บ่อ้ายเฮาเป็นราคามาตรฐานแล้ว
เพิ่นมาเล่นนำนะครับ
ก็คือ ถ้าอ้ายจะซื้อไอ้หยังก็ สามซองน้องมันบอกว่าเท่าใดว่าเดี๋ยวผมถามให้
อืม
เออ
เสริมทับครับเดี๋ยวนี้
มีน้ำพริกยังไงบ้าง
L สี่ศูนย์ด้วยกันครับ
เดี๋ยวส่ง
มีป้ายผมอยู่
เป็นซื้อมาเพิ่มนะครับ งานบ่ทันงานเพิ่นว่า
ไม่กิมจิไม่กิมจิไม่บ่แม่นโอ้บ้าเบา บ้าเบา
โอเคครับก็สิประมาณนี้แหละครับมื้อนี้
ทางทางมา ไหนเป็นไงไหน
เดี๋ยวถ่ายให้แนว
เดี๋ยวไป
มื้อหน้าส่งแนวใหม่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ